สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับนี่ครับ Suzuki Ertiga นะฮะติดตั้งจอ Android นะครับจาก วาย เอส เค นะฮะเป็นจอ Android ขนาด เก้า นิ้ว ตัวนี้ แรม สอง รอม สามสิบสอง เวอร์ชันสิบเอ็ด นะฮะ ตัวนี้ฮะพร้อมกับกล้อง ดี วี อาร์ สองสอง เป็นกล้องบันทึกหน้าระบบ Android พร้อมกับกล้องถอย HiLink นะครับเป็นกล้องถอย เอ เอช ดี นะครับ งานติดตั้งเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูว่างานติดตั้งลงรถจริง เป็นยังไงครับผม นี่ฮะ ตำแหน่งในการติดตั้งนะครับ ก็ถูกต้องตามนี้เลยนะครับ หน้าจอฟีเจอร์ใหม่นะฮะ drop ได้หลังจากที่เราเปิดไฟหรี่นะพอเปิดไฟหรี่หน้าจอจะ drop นะฮะ เกตดูนะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อย หน้าจอ Home หน้าจอ Home เป็นแบบนี้นะครับ หน้าจอแอปพลิเคชันเป็นแบบนี้ คันนี้ติดตั้งในชุดโปรโมชั่น มีกล้องบันทึกหน้าระบบ Android ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าการเรียกดูกล้องหน้าระบบ Android เรียกดูผ่านนี่ครับ แอปพลิเคชันตัวนี้นะฮะเรียกดูปุ๊บเราจะเห็นว่ากล้องหน้าทำงานอยู่นะฮะมีการบันทึกอยู่นะครับ นี่ฮะเห็นไหมฮะรถวิ่งจริงนะฮะกล้องกระพริบ นี่ฮะ ถ้าตัวสีแดงกระพริบแสดงว่ากล้องมีการบันทึกอยู่นะครับ ตัวนี้ฮะบอก latitude longitude นะครับ บอกวันที่เวลาด้วยนะฮะ เราเห็นภาพภาพสวยงามมากนะครับ ตัวนี้เป็น Full เอช ดี นะครับ โอเค ออกจากหน้าจอนะครับ เข้าหน้าจอ Home หน้าจอ Home เป็นแบบนี้นะฮะ ตัวนี้ เช็คแอปดึงลงมานะครับ เชื่อมต่อสัญญาณ นะครับ แล้วก็ในส่วนของนี่ครับการเปิดแอปพลิเคชัน เราจะเห็นว่าสามารถ นะครับที่จะเรียกดูได้นะครับ ทั้งสองแอปพลิเคชันนะครับ อ่าเรามาดู YouTube นะฮะ ตัวนี้ Connect กล้องถอยด้วยนะครับ พร้อมกับ control พวงมาลัยเดิมของตัวรถนะครับ สามารถเบาเสียงเร่งเสียงได้นะครับ ยังคงใช้งานได้เหมือนเดิม นะฮะเป็นระบบสั่งเสียงไทยมาดูกันฮะ จะแต่งนะฮะ แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ เป็นระบบสั่งเสียงนะครับ ไม่ต้องพิมพ์ง่ายๆเลยนะครับ ทุกแอปพลิเคชันนะฮะติดตามด้วย นะฮะลองดูนะฮะ อ่าเดี๋ยวผมจะดูอันนี้อ่ะลองดูฮะ นี่เพิ่งติดไปเมื่อวานนี้นะเดี๋ยวเราลองเร่งเสียงเบาเสียงผ่าน
วันนี้อยู่กับ Isuzu D-Max All New นะฮะ คันนี้มาติดตั้งจอ Android นะครับ เป็นจอ Android ตรงรุ่นนะฮะ ตัวนี้เป็นเวอร์ชัน
แบบนี้เลยนะครับ เบาเสียงเร่งเสียง
แรมสอง รอมสามสิบสองนะครับ
ขณะที่เล่นอยู่เดี๋ยวเข้าเกียร์ถอยหน่อยฮะ
ติดตั้งพร้อมกับกล้องบันทึกหน้าระบบ Android นะฮะ
พอเข้าเกียร์ถอย นะฮะนี่ฮะ ภาพกล้องถอยขึ้นโอ้โหคมชัดเลยทีเดียว
กล้องมาจากสิงคโปร์นะครับคันนี้
แจ๋วเลยนะฮะ
นะฮะเดี๋ยวเราเข้าเกียร์ถอยให้ดู
นี่นะฮะถ้าเป็นฟังก์ชันใหม่ๆ สังเกตดูนะฮะสังเกตดูสังเกตดูอะไรฮะ
นะครับ
สังเกตดูอะไรครับ
สินค้าตรงรุ่นนะครับ
สังเกตดูว่าเสียง
ไทยนะฮะ
นะครับในการเล่นจาก YouTube ยังคงเล่นอยู่นะฮะแต่ถ้าเป็นตัวถูกนะครับ กว่านี้เมื่อก่อนที่เราติดตั้ง
ยูทูบได้นะครับ
ระบบ ของ YouTube จะหายไปเลย จะตัดทิ้งไปเลย ในกรณีที่เราเข้ากล้องถอยนะฮะ
มาเลยเห็นลุงยืนเท้าฝากระโปรงนะฮะ
แต่ตัวนี้ YouTube ยังคงอยู่นะครับนี่ฮะแจ๋วอย่างนี้เลย
ภาพอาจจะสะท้อนนิดนึงนะครับหน้าลุงใหญ่มากนะครับ
นี่ฮะ ดูนะฮะเสียงของ YouTube ยังคงอยู่นะฮะในขณะที่เราเข้าเกียร์ถอย
เห็นช่างยืนนะครับเห็นลุงขยับนะฮะนี่ฮะ
สุดยอดเลยนะครับ สำหรับใครสนใจสอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง
มีการบันทึกอยู่ตรงนี้นะครับ
Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์รวมถึง
ใครจะเช็คแบบนี้นะแตะหน้าจอ สามารถที่จะ connect
YouTube Studio ฮะ คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
หรือสามารถที่จะ